ขยับมาที่ภาพยนตร์ที่ฮาที่สุดในพศนี้นะคะคุณผู้ชมกับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดค่ะ ภาคสุดท้ายแล้วนะคะ ของผู้กำกับคนเก่งอย่างพี่พจน์อานนท์นะคะ ซึ่งก็จะได้ฤกษ์เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันพฤหัสบดีนี้แล้ว ซึ่งงานนี้ค่ะตัวแม่ตัวมัมนะอย่างปุ้มปุ้ยเนี่ยก็ได้ออกมาเผยถึงความรู้สึกสุดประทับใจนะคะ กับการที่ได้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ภาคนี้เรียกว่าสมมงจริงๆค่ะ เพราะว่าได้รวบรวมเอาตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา มาร่วมสร้างความบันเทิงกันแบบครบทีม รวมไปถึงพิธีกรสาวสวยอย่างปุ้มปุ้ยพันธิพา ที่ก็ได้โดดมารับงานภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกในชีวิตด้วย โดยการสลัดลุคเซ็กซี่มาแต่งเป็นผีนะคะ โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเล่าถึงโมเมนต์สุดประทับใจ ที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับมากฝีมือ อย่างพี่พจน์อานนท์พร้อมทั้งยังเอ่ยปากชมไม่หยุดเลยนะคะ กับความใส่ใจที่มีให้กับนักแสดงค่ะ
เราอะกลัวตุ๊กแกมากพี่พศแบบกันตุ๊กแกออกไปก่อน ให้เราเล่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยถ่ายตุ๊กแกเปล่าคือแบบ protect จิตใจเราอะเรารู้สึกดีมากๆนะที่เขาค่อนข้างที่จะเปิดรับว่าเอ้ยไอเดียตรงนี้ดีเขาก็แบบเอ้ยได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราก็แบบไม่ได้มีประสบการณ์เล่นภาพยนตร์อะไรแล้วเขาก็กำกับมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดนะคะสิบสี่มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ